ที่ตะกุย พั่ว ด้ามพั่วอยู่ตรงไหนทุกคน ใครเห็นด้ามพั่วมั่ง ด้ามเหล็กที่เราตะกุยตะกุยอ่ะ มันไปอยู่ตรงไหน เราเอาไปวางไว้ตรงไหนเมื่อกี้นี่ ดูตานี่ อยู่ตรงนี้ เดินหาอยู่ได้ ห่วย โอ้ย กระตาเนาะ กระตาผัวยายจริงๆ ตะกุยเป็นร่องหน่อยนึง เดี๋ยวเราจะเอาเข้าโรยลงไป 1 2 3 4 4แถวตรงนั้นป้าโมนาเป็นผักชีใบกลมแล้วนะคะ แมลง อันนี้ก็จะเป็นผักชีใบแส้ๆเนาะ ลุงต้องเอ็ดป้าโมนาแน่เลย มันช้าไปแล้วอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไร เรามีเม็ดเยอะ ช้าก็ไม่เป็นไร ได้กินก็ได้กิน ไม่ได้กินก็ไม่ว่ากันเนาะ ที่มันว่างอ่ะ ที่มันว่างก็ปลูกไปโลด เพื่อได้กิน เพื่อจิได้กิน ตรงนู้นก็ว่างหน่อยนึง แต่ไม่ปลูกแล้วปลูกแค่อันนี้พอ เบอร์8แล้วก็กบเขานะคะ กบไปเลย ผักชี ผักชี อันนี้เป็นขยะ ขนาดเราปลูกแล้วเม็ดก็ยังเหลืออีกนะ เดี๋ยวพออันนี้มันแห้ง เราก็เก็บไปทำพันธุ์ได้อีกนะคะ ปีนี้ป้าโมนาน่ะ เก็บไม่พอนะ ป้าโมนายังได้แจกเพื่อนหลายบ้านเลยนะคะ แจกได้ หลายบ้าน แจกเม็ดพันเม็ดผักชีเนี่ยนะ แจกทั้งผักชีใบแส้และผักชีใบกลมนะคะ ได้แจกเพื่อนๆ นี่ เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น ผักหวาน ผักหวานที่เอาพันธุ์มาจากประเทศไทยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะขึ้นเปล่าหรอก แต่ก็ใส่ลงดินไปแล้วนะคะ วางไว้ตรงนี้แหละ ขึ้นก็ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ ข้างบ้านตัดแต่งริมหญ้านะคะ นี่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ร่องของผักชีใบกลมนะคะ อันนี้เป็นผักชีใบกลมนะ สี่ร่อง สองร่องนี้เป็นผักชีเส้นะคะ เนาะ นี่แหละ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวโมนาจะถอนหญ้า เดี๋ยวโมนาจะถอนหญ้าข้างๆนี้นะคะ เมื่อยเหมือนกันนะ กินเก่ง แล้วก็เมื่อยพุงเก่งนะคะ ก็พูดยากอีกแหละ คนชอบกินเนาะ พูดยาก เดี๋ยวโมนาก็จะดึงสายน้ำมารดน้ำเลยนะคะ ลุงต้องเอ็ดป้าโมนา นะคะ ที่ป้าโมนาทำ ลุงต้องเอ็ดเรานะคะ เนาะ นะคะ ยังไงยังไงก็แล้วแต่นะคะ ป้าโมนาก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนา อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้คนไทยในต่างแดนด้วยนะเนาะ แล้วก็ป้าโมนาก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะ